พ่อแม่พี่น้องทุกๆ คนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ วันนี้วรดาก็มาชุดอยู่บ้านนะคะ เพราะว่าไปตลาดแล้วนะคะ ไปตลาดแล้ว ไปตลาดเรียบร้อยแล้วมา 11 โมงครึ่งนะคะ ตลาดไม่มีคนเงียบนะคะ ฝนตกเนาะ วรดาก็ได้ขายของนิดหน่อยนะคะ เงินไม่ถึง 100 เลยนะคะ ไปวันนี้ แต่ก็คนเราเนาะ เกิดมาเป็นมนุษย์ก็ต้องกินต้องใช้เหมือนเดิม ก็ต้องสู้ต่อไปนะคะ วรดาก็ไปตลาดวันนี้ เมื่อวานไปไม่ได้ค่ะ ฝนตก ตกหนักมาก แต่วันนี้ไม่ตกนะคะ วรดาก็ไปตลาดนะคะ วรดาก็ได้อัดคลิปมาคลิปหนึ่งนะคะ ยังไม่ลงให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ เป็นกระเป๋านะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากสนใจอะไรอยากได้ก็ทักทายมานะคะ วรดายินดีบริการทุกๆ อย่างเหมือนเดิมนะคะ วันนี้วรดาก็ดีใจมากนะคะ ไปตลาดนะคะ ทั้งๆ ที่ขายของไม่ได้เลยไม่ถึง 100 แต่ก็คนเราต้องกินต้องใช้เหมือนวรดาว่า เราก็ได้ไปได้ปลามานะคะ ปลาฝนตกนะคะ ปลาสดๆ ปลาของชาวบ้านนะคะ ชาวบ้านนะคะ อันนี้ของชาวบ้านแท้ๆ เลยนะคะ ปลาชาวบ้านซื้อปลามานะคะ ซื้อปลามาเพื่อจะไว้ทำกินในชุดอยู่บ้านนะคะ เปลี่ยนออกเรียบร้อยแล้วค่ะ กินข้าวเที่ยงละ นี่ค่ะ วรดาได้ปลามานะคะ อู้ ปลานะคะ อันนี้ตัวเล็กนะคะ มีตัวใหญ่นะคะ ตัวใหญ่ เดี๋ยวเวลาตัวใหญ่เพื่อนๆ ก็ลดราคาให้ด้วยนะคะ เวลาเราอยากกินอยู่บ้านเราก็กิน อันนี้ 250 นะคะ ปลาตะเพียนนี่นะคะ อันนี้มีไข่นะคะ มีไข่ วรดาจะล้างก่อนนะคะ แล้วก็คั่วนะคะ คั่วเกล็ด เยอะมาก อันนี้เอาไว้ทอดกรอบนะคะ นะคะ ปลา อันนี้ปลาหนองหานนะคะ นี่ปลาหนองหานนะคะ ฝนตก ปลาแม่น้ำหนองหานสกลนครนะคะ เยอะมาก หมักไว้ทอดกรอบนะคะ หมักไว้ทอดกรอบนะคะ เราจะทำทีละอย่างนะคะ ทำตัวใหญ่ไปทำทีละ เวลาเราทำเราต้องแช่เกลือไปด้วยนะคะ คั่วออกไปแล้วก็แช่เกลือด้วย ไม่ให้มันเน่านะคะ นะคะ เพื่อไม่ให้มันเน่านะคะ เพราะเราทำนานเสร็จกลัวมันเน่า เราก็แช่น้ำไว้นะคะ แช่น้ำเสร็จเกลือมันก็จะได้แข็งตัวขึ้นนะคะ นี่ค่ะ แช่เกลือไว้ จะออกมาแบบนี้นะคะ ออกให้หมดจริงๆ นะคะ เดี๋ยวเราจะทำไปเรื่อยๆ นะคะ นี่นะ ไส้ออกนะคะ เอาไส้ออกเลยนะคะ แล้วก็ไปแช่น้ำที่มีเกลือไว้ก่อนนะคะ แช่น้ำที่มีเกลือไว้ ปลา ฝนตกปลาออก ฝนตกปลาออก กินปลา คงนานนะคะ เผื่อจะเสร็จเนี่ย ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ๆ เลย ตัวใหญ่ๆ เลยนะคะ นี่นะคะ ปลาตัวใหญ่เลย เอาไว้ทอด ขี้มันออก เอาไส้กับขี้มันออก เห็นไหมคะ พุงเป็นพุงเลย ตัวใหญ่ เสร็จไปแล้วตัวที่สอง เดี๋ยววรดาจะเอาสักสองสามตัว เอาไปอบ อบเกลือนะคะ อบเกลือกินร้อนๆ ตำแตงตำถั่วอร่อยค่ะ ตำถั่วอร่อย กินแบบบ้านๆ นะคะ วรดาไม่ค่อยซื้ออาหารกินเยอะ เพราะว่าไม่รู้เขาทำอะไรให้เรากิน ข้อสำคัญบางครั้งมันก็ไม่สด อันนี้เราอยากกินอะไรเราก็ทำกินเอง แล้วก็ปรับปรุงกินเอง เราไม่อยากใส่ชูรสเราก็ไม่ใส่ ไส้ออกแล้ว นี่เราต้องไปล้างเกลือดีๆ แล้วถึงมาหั่นอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อจะเสร็จนะคะ ทำอาหารไม่ใช่เรื่องง่าย ให้ความละเอียดทำ อันนี้เรียกว่าปลาตะเพียนนะคะ ที่วรดาทำเรียกว่าปลาตะเพียน ไส้มัน ไส้ต้องดึงออกให้หมด ถ้าไม่หมดมันจะขม แช่น้ำเกลือไว้ ทำไปเรื่อยๆ ค่ะ โอเคนะคะ สวยงามมากนะคะ แกะเกล็ดออกปลา แกะเกล็ดปลาออกเรียบร้อยนะคะ นี่สวยมากเลย แกะเกล็ดแล้วจะทำหั่นนะคะ ไม่ได้หั่นนะคะ มันจะหั่นนะคะ ตอนนี้ ต่อไปจะเป็นขบวนการหั่นนะคะ โอเค หั่นนะคะ จะต้องเป็นขบวนการหั่นต่อไปนะคะ นี่ หั่น หั่น เราไม่ต้องหั่นเล็กมากค่ะ หั่นนี้ถ้าเราแช่น้ำเกลือนะคะ ไม่มีเน่าค่ะ แช่น้ำเกลือเรียบร้อยแล้วนี่ค่ะ หั่น หั่นให้เป็นสักสี่บั้งนะคะ แล้วแต่ตัวปลา ถ้าเอาสี่จะพอดีงาม เห็นไหมคะ นี่ขึ้นมา แล้วคนแก่บางคนก็จะเอาไปนึ่งค่ะ แต่วรดาไม่ชอบนึ่ง วรดาบอกว่ามันคาว อุอาอา <coughs> ตายแล้วยังกระโดดอยู่ ถ้าเกล็ดมันไม่หมดมันก็ ปึ๊บ ปึ๊บ วรดามาบ้านไม่ไปอาก็เอามาทอด ก็ตำแตง ตำถั่ว ข้าวเหนียวก็เสร็จแล้วค่ะ เราไม่ต้องไปกินอะไรมากมาย ทำเสร็จแล้วก็ต้องไปอาบน้ำสระผม มายังไม่ได้พักผ่อนเลยวันนี้ ตัวใหญ่สวยเลย สวยเลยนะคะ เดี๋ยวจะทำการหมักไว้เลยนะคะ มาก็ใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือ เกลือบ้านเรานี่แหละค่ะ ใส่เกลือก่อนนะคะ ใส่เกลือ เอาเกลือให้มันเข้ากันนะคะ ให้มันเข้ากัน ถึงไม่เน่า ใส่เกลือนะคะ เอาเกลือ ขยำเกลือ ให้เข้ากันก่อน ใส่เกลือ กำเกลือเข้า เกลือนะคะ เอาเกลือใส่ ชูรสใส่ตามใจชอบนะคะ อันนี้รสดีนะคะ รสดี รสดีแล้วแต่ชอบ ใส่เยอะมากมันก็จะเค็ม ไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะคะ บางคนไม่ชอบก็ไม่ใส่ แต่ว่าใส่นิดเดียวค่ะ น้ำตาลนะคะ อันนี้พริกไทยนะคะ พริกไทย โอเค เราก็มาคนเข้ากันก่อนนะคะ แล้วก็มาบีบเข้าปลานะคะ ปลาเอาไว้เพื่อทอดเพื่ออบ เดี๋ยวก็เสร็จแล้วเวลาจะแพ็คใส่ถุงใส่ตู้เย็นไว้นะคะ เย็นนี้ก็จะเอาลงมาทอดก่อนสักตัวสองตัวนะคะ เชิญอร่อยด้วยกันทุกคนค่ะ ปลาน้อยนะคะ ปลาน้อยที่วรดาทำเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะ วรดาตัดหัวออกเรียบร้อยนะคะ ตัดหัวออกเรียบร้อย แช่น้ำเกลือ มีแต่จะไปหมักนะคะ ตอนนี้ไปหมักนะคะ โอ้ เหม็นตัวเองเต็มทีละ ง่ายกว่านะคะ แต่โอ้ ทำยากมากเลยนะคะ ทำยากมากเลย คนขายนะทำเร็วๆ เราไม่ใช่คนขายเนาะ ไม่ใช่มืออาชีพ ทำเผื่อจะได้นะคะ นี่ค่ะ เอาเกลือลงไป เกลือลงไปก่อนนะคะ ตัวใหญ่นะคะ นี่ อึ๊บ มานะคะ อึ๊บไว้ เออ นี่ค่ะ ใหญ่เล็กเราใส่ เราก็ไม่ใส่เยอะค่ะ ใส่เท่านี้แหละค่ะ กินครั้งหนึ่งสองตัวแบบนี้นะคะ นี่ หรือเราจะทำทอดนะคะ แบบนี้ทอด ทอดจะอร่อย ทอดกรอบ กรอบๆ นะคะ เวลาวรดาใส่บาตรวันพระไม่มีอาหารที่ทำไว้แล้วก็เอานี่แหละค่ะ ออกมาทำ วันพระก็ตื่นตี 4 อย่างเงี้ย ก็นี่ค่ะ ใส่ถุงไว้ละ ใส่ตะหลิวใหญ่เลย ตัวเล็กนี่ ตะหลิวใหญ่ลงไปเลยค่ะ เพราะมันแต่ละตัวมันยากค่ะ ลงไปเลย อันนี้เราก็ใส่พอทอดครั้งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ สมมติทอดครั้งหนึ่ง เราทอดเท่านี้ เราก็ใส่เยอะนะคะเนี่ย ไม่ได้น้อยนะคะ เยอะเยอะ นี่นะคะ วรดาลองเอามาอบสามตัวนี้นะคะ มากินแซ่บด้วยกันนะคะทุกค